คลังเผย คนกลุ่มนี้มีสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาทอีกครั้ง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผ่านทางเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ซึ่งหากว่าผ่านการตรวจสอบก็จะได้รับเงินจำนวน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าก็มีคนจำนวนมากที่เข้ามาลงทะเบียน และก็ได้รับเงินเยียวยาไปบ้างแล้ว แต่ก็มีคนอีกจำนวนมากที่โดนตัดสิทธิ์ไปแล้วเช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามทางด้านของนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้ทำการเปิดเผยว่า ล่าสุดได้เพิ่มสิทธิ์ให้กับกลุ่มอาชีพหลากหลายขึ้น ในขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วถึง 12.8 ล้านคนนะคะ ทั้งนี้ทางด้านของกระทรวงการคลังจะทำการดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ครบทั้งหมดภายในสัปดาห์หน้านะคะ ล่าสุดทางกระทรวงการคลังก็ได้เตรียมจะนำประชาชนกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จตั้งแต่ต้น คือกลุ่มผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ตั้งแต่ครั้งแรกมาดูรายละเอียดอีกครั้ง ซึ่งมีประมาณ 1.7 ล้านคน โดยทางด้านของกระทรวงการคลังจะนำกลุ่มนี้กลับมาตรวจสอบอีกครั้ง ถ้าหากว่าเข้าเกณฑ์การพิจารณาหรือว่าผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงิน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนเช่นกัน นายลวรณกล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ